ไม่ว่าจะอาชีพอะไรเราก็คือล้วนแล้วแต่มีความสำคัญด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ งานของเราเราให้คุณค่าเราเองอะค่ะ ก่อนที่เราจะให้คนอื่นมาให้คุณค่าเนี่ย เรารักเราภูมิใจเราพอใจในงานของเราเองก่อนนะคะ ไม่ว่าจะทำคอนเทนต์หรืออะไรก็ตาม โดยเฉพาะคลิปเนี่ยครูจะชอบพูดกับบางทีนะ พูดกับบางคนเสมอว่าเฮ้ยฉันหลงรักคอนเทนต์ของฉันมาก ครูพูดจริงๆ ถ้าคลิปไหนที่ครูรู้สึกดีครูก็จะแบบอิน แล้วก็แบบ เราก็บอกตัวเองว่าเรารักมากนะคะ โดยที่มันอาจจะไม่ได้มียอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์เยอะ แต่ถ้าเรารักมากเดี๋ยวสักวันหนึ่งอะค่ะ มันจะกลับมาเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงานค่ะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างทุกความคิดของเรา ทุกการกระทำของเราเนี่ยล้วนแต่เป็นพลังงาน บางครั้งอ่ามันจบไปแล้วคลิปจบไปแล้วลงไปแล้วนานแล้วเนี่ยพลังงานตรงนั้นยังคงอยู่ มันอาจจะดึงดูดคนที่ใช่ คนที่มีความต้องการ คนที่อยากจะได้ข้อมูลจากคอนเทนต์นั้น อยากจะซื้อสินค้านั้นกลับมา กลับมาเห็นคลิปนั้นแล้วเป็นประโยชน์ต่อเขานะคะ อาจจะเป็นแค่หนึ่งคนที่ได้ประโยชน์ นั่นก็คือคุณสร้างคุณค่าได้แล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะทุกๆคน